เปิดประเทศแล้วอยากไปเที่ยวเขาใหญ่ครับ เขาใหญ่เพราะว่าอากาศดีครับจะไปสูดอากาศ
ก็อยากไปทะเลที่ภูเก็ตค่ะ
ผมอยากไปเทศกาลดนตรีหรือว่าคอนเสิร์ตครับ
อยากไปเที่ยวภูเขาค่ะ ชอบบรรยากาศค่ะ แล้วก็ชอบเวลาตื่นนอนมาแล้วเห็นหมอกสวยๆค่ะ
อยากไปเที่ยวภูเขาครับ เพราะเป็นคนชอบธรรมชาติครับ
ไปเที่ยวที่ทะเลค่ะ เพราะว่าอยากไปเล่นน้ำทะเล
ถ้าถามว่าเป็นนักท่องเที่ยวสายไหนนะครับ ก็อาจจะกึ่งๆสายธรรมชาติกับสายวิถีชีวิตนะครับ
เป็นเสียงส่วนหนึ่งจากทางบ้านนะคะ แต่ว่าเอาจริงๆ รายการของเราเนี่ยไปทำแบบสำรวจเอาไว้ใน Facebook ที่ชื่อว่าแจ่มนะคะ100 คนที่เข้ามาตอบแบบสำรวจของเราในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา 3 อันดับแรกเขาว่ายังไงบ้าง
3 อันดับแรกเริ่มที่อันดับ 3 ครับ คือเขาอยากที่จะไปแคมปิ้งครับคุณผู้ชม ส่วนอันดับ 2 คือสายกิน เพราะว่าติดช่วงโควิด อาจจะหาของกินไม่ได้เยอะ พอเปิดประเทศแบบนี้แล้วอยากจะหาของกินครับ ส่วนอันดับ 1 ตีคู่กันมาเลยครับทั้งสายอยากที่จะไปทะเลแล้วก็สายวิถีชุมชนนี่ตรงกับพี่แฟงสักสายไหมเนี่ย
ตรงค่ะชอบไปอยากจะไปวิถีชุมชนสัมผัสกับธรรมชาติมีสักที่มีสักตัวอย่างไหม
เดี๋ยววันนี้ชวนคุณผู้ชมแล้วก็พี่แฟงเที่ยวทริปนะครับทริปนี้เดี๋ยวน้องน้ำจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามครับจะชวนคุณผู้ชมจะชวนพวกเรานะครับไปที่ภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นครับที่นั่นเขากำลังเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวครับ น้องน้ำเป็นยังไงครับในชุมชนพร้อมแล้วใช่ไหมครับน้องน้ำ
พร้อมมากๆครับเขาพร้อมกันตั้งแต่ยังไม่เปิดประเทศเลยจะพร้อมแค่ไหนตามผมมาได้เลยครับ
สำหรับวันนี้น้ำจะพาทุกคนไปพบกับไกด์ภูผาม่านที่จะพาน้ำไปเจอการท่องเที่ยวแบบคนภูผาม่านและการบริการการท่องเที่ยวของที่นี่จะเป็นอย่างไรตามน้ำมาได้เลยครับ
ถ้ามาภูผาม่านแล้วแบบจุด unseen แบบการท่องเที่ยวมันแบบที่ขาดไม่ได้เลยอ่ะพี่เราต้องมาแบบเที่ยวที่ไหนบ้างครับภูผาม่าน
ถ้าจะเที่ยวภูผาม่านแบบเต็มอิ่ม
ใช่
แนะนำว่ามาถึงที่นี่ประมาณสัก 4:30
4:30
ใช่นั่งพักสักแป๊บหนึ่ง
ครับผม
รอชมค้างคาวตอนเย็น
นี่ก็คือ
unseen ที่หนึ่งใช่
ดูค้างคาว
ใช่
ครับผม
อันดับสองคือ ถ้าตื่นเช้าเช้า
ครับ
6 โมงเนี่ย ชมหมอก
ใช่เพราะว่า
หมอกเยอะมาก <laughs> แล้วก็กิจกรรมไม่ควรพลาดเลยก็คือขายของตัวเองนี่แหละ ก็ดริปกาแฟกับวิวผาม่าน
โอเค วันนี้ครับพี่กุลจะพาน้ำไปทำกิจกรรมอะไรบ้าง
จริงๆความคิดเราเนี่ยขายอาหารอีสานขายอาหารท้องถิ่น
ครับ
ครับเมนูหลักเลยคือคนขับรถมากินก็คือเมนูปู
ครับผม
ไฮไลท์อ่อมปูครับ
ปูนี่คือหาที่ฟาร์มเลยใช่ไหม
ใช่ครับในพื้นที่ใกล้ๆนี้เอง
นี่เลยครับ ห้อยครับ ลองเสียบเลยครับลองเสียบครับ
ออกมา
นั่นครับ
นี่ครับได้แล้ว นี่นะครับ และนี่นะครับก็คือเมนูที่น้ำเพิ่งทำเสร็จไปนะครับผมก็จะมีอ่อมปูครับก็มีส้มตำนะครับ และทีเด็ดที่ขายไม่ได้นะครับ นั่นก็คือปูนาครับที่น้ำนะครับ ลงไปหากับมือเลยนะครับ ผมอยู่ที่ทุ่งนานะครับ ผม เดี๋ยวน้ำขอตัวทานก่อนนะครับ ผมเชื่อว่าคนที่อำเภอภูผาม่านก็คงจะเหมือนกับพี่กุลครับ ที่พร้อมจะต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยรอยยิ้ม การแลกเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆที่พร้อมให้และพร้อมรับระหว่างเจ้าบ้านกับผู้มาเยือน นี่ก็เป็นความพยายามของชุมชนนะครับ ที่จะกลับมาเปิดการท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่สถานการณ์ดีขึ้น ถ้าคุณผู้ชมว่างๆน้ำก็อยากจะเชิญชวนมาเที่ยวเช็คอินที่ภูผาม่านกันนะครับ
ขอบคุณน้องน้ำนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยให้ของมาด้วยก่อน
อ่ะ
น้ำให้ปูให้หัวใจคุณผู้ชมค่ะเป็นกำลังใจคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะคะ
อ่า
โดยเฉพาะแรงงานในภาคการท่องเที่ยว
ครับ
เอาจริง ๆ อย่างที่ภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นเขาก็ฮึดอยู่หลายรอบนะ
ครับ
จุดนี้เป็นพื้นที่ทางผ่านใครจะไปภูกระดึง อาจจะใช้เส้นทางที่ผ่านภูผาม่าน แต่สมัยก่อนคนก็ผ่านๆไม่ได้แวะนะคะ
ครับ
ดังนั้นการท่องเที่ยวชุมชนตรงนี้ทำให้คนแวะ
ครับ
และสร้างเศรษฐกิจจากฐานรากจริง ๆ ค่ะ
ใช่แล้วคนหนึ่งที่เข้ามาสร้างนี่คือคนนี้ครับพี่แฟนครับ
ใครคะ
คือพี่กุล
อืม
เขากลับบ้านมาแล้วเขามีความรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็ความรู้ที่เขามีนะครับกลับมาดึงเอาจุดเด่นวิถีชีวิตในชุมชนเอามาสร้างรูทการท่องเที่ยวที่ตอนนี้เขากำลังพัฒนาร่วมกับคนในชุมชนด้วยครับ
ค่ะ พลังคนรุ่นใหม่นำสิ่งที่ได้เรียนรู้จากนอกบ้าน กลับมาบ้านก็มากระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนนะคะคุณผู้ชม